มันต้องแบบนี้ดิครับ ถึงจะเป็น What If ที่ดีอะฮะ สำหรับผมนะ ตอนนี้กลับมา top form นะ หลังจากตอนที่หนึ่งเนี่ยชอบมากเลยนะ แล้ว สอง สาม สี่เนี่ย drop ชัดเจน ตอนเนี้ยช่วงแรกๆเนี่ยดูไปเนี่ย มีความรู้สึกว่าอีกแล้วเหรอ ไม่น่าสนุกแฮะ ดูแล้วบรรยากาศนี่มันช่าง woke นะ อย่างที่ดิสนีย์นี่เป็นประเด็นในช่วงหลังๆใช่ไหม มีดราม่าคนไม่ค่อยชอบ กลิ่นมาเต็มเลยนะครับ ตัวละครหญิง ฮีโร่หญิง โอ้โห เต็มทีมอ่ะ มีใส่ไอ้หว่องมาเพื่ออะไรไม่รู้คนเดียว เหมือนจะเอามาขัดว่าเฮ้ย ทีมนี้ไม่ได้มีแต่ผู้หญิงนะอะไรเงี้ย มีหว่องผู้ชายคนเดียวใช่ไหม แต่เนื้อเรื่องเนี่ยดูไปดูมา ไอ้เหี้ยสนุกเว้ยเฮ้ย What If ตอนนี้นะครับ เป็นโลกที่โลกแตกนะครับ โดย Celestial เนี่ยทำให้โลกแตก แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ไอ้เบค หรือว่าที่รู้จักกันในนามมิสเตริโอเนี่ย ก็ทำการนั่นแหละ ยึดครองโลกก็แหละ ทำให้เป็นโลกของสหพันธ์รัฐหุ่นยนต์เหล็กครองโลก เรื่องราวก็จริงๆมันจะเป็นจบแบบสิ้นหวัง จบแบบ bad end นะ จบแบบที่ลิเลียวิลเลียมเนี่ยสู้เบคไม่ได้นะครับ แล้วก็ต้องแพ้ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ Watcher รอบนี้ฝ่าฝืนโชคชะตา ดันไปเปล่งเสียงให้รีรีวิลเลียมเนี่ยสู้ ผลเลยกลับกลายเป็นว่ากลับมาเอาชนะไอ้เบคมิสเตริโอได้เฉยเลยนะครับ โอ้โห มีผลนะ เพราะว่าดูจากหลังจากนี้ไอ้ Watcher คนอื่นๆอีกสามคนใช่ไหม เหมือนจะจับตา Watcher แล้วล่ะ น่าจะมีปัญหาอะไรกันบางอย่างแล้ว ดันไปแทรกแซงซะแล้วครับ ไอ้ Watcher ที่เรารู้จักมึงอีกแล้วนะฮะ ซีซั่นหนึ่งกับสองนี่ก็โดนเหมือนจะมีปัญหานะ ซีซั่นนี้มึงจะโดนอีกแล้ว ตอนนี้ผมว่ามันเล่าได้ดีกว่า สอง สาม สี่ เยอะ เหมือนบทเรื่องเนี่ย น่าจะดูง่ายที่สุดใน สอง สาม สี่ ที่ผ่านมา ลำดับเรื่องเนี่ย ดีเท่าๆกับตอนแรกเลย อาจจะเป็นด้วยการที่เหตุการณ์มัน time skip มันไม่เล่าปูอะไรมาก มันแบบไอ้ Watcher มันพาเรามาดูในช่วงองค์สุดท้ายเลยของเรื่องราวจะจบจักรวาลโลกนี้ ตอนที่ลิเลียมวิลเลียมจะตายเลยอ่ะ มันก็เข้าสู่ช่วงไคลแม็กซ์เลยนะ จะไปทำภารกิจฆ่าเบคอะไรอย่างงู้นอย่างนี้เลย มันทำให้เรื่องมันดูแบบเข้มข้นเลย ไหลลื่นแล้วก็ดูสนุก อืม ผมชอบมากเลยนะตอนนี้นะครับ ก็กลายมาเป็นอเวนเจอร์ในโลกนี้ไป ถ้าให้คะแนนนะตอนนี้ไม่รู้จะหักอะไรเอาไปสิบเลยนะฮะ สิบเต็มเลยแล้วกันตอนแรกเหมือนจะไม่ชอบนะ เออมันอีหยังวะอยู่อะไอ้ห่ามันมีพวกผู้หญิงฮีโร่เยอะหรือแม้แต่กระทั่ง ลิลีวิลเลียมเนี่ยได้พลังจากวิชั่นขาวมา แม่ดิสนีย์นี่ก็ตั้งใจซะเหลือเกินลิลีวิลเลียมเป็นตัวละครจาก Black Panther เป็นคนที่ สร้าง Iron Heart นั่นแหละใช่ป่ะ ตอนแรกเนี่ยเป็นผู้หญิงผิวดำใช่ไหมล่ะวากันดาแหมใส่ชุดสีขาวเชียว ตั้งใจเลยนะเนี่ยดิสนีย์เนี่ย ตั้งใจให้มันแบบเป็นประเด็นอะผมว่าอย่างฮีโร่หญิงเนี่ยเป็นทีมผู้หญิงก็ตั้งใจให้เป็นประเด็นเลยนะ สวัสดีมาลองดูด้วยจ้ะ สวัสดีจ้าเข้ามาดูได้ มีอินเทอร์เน็ตด้วยเหรอครับแถวนั้น อ่ะก็สนุกดีสนุกดี คุณปีร่อนไปยังเนี่ย <laughs> เป็นไงตอนนี้ หรือว่าคุณ เอ็กซ์ ไอ เอ็กซ์ ดูตอนนี้แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับบอกกันได้นะ โอ้โหผมชอบไอ้มิสตูดิโอของจักรวาลนี้ว่ะฉลาดมากเลยแล้วแม่งมีพลัง ลวงตาที่เก่ง มันไม่เหมือนที่เราเห็นในสไปเดอร์แมนนะ มิสตูดิโอโดน nerf ใช่ปะในจักรวาลนี้แม่งครองโลกเลยนะ เช็ดเคแล้วมีการวางแผนให้รีลีวิลเลียมเข้ามาหาโดยได้พลังวิชั่นนี่แหละแล้วจะดูดเข้าตัวเอง ทำไมมันทำให้ยุ่งยากวะมันทำเองไม่ได้เหรอ <laughs> มันฉลาดจังวะ ก็ตอนนี้เหลืออีกแค่สามตอนเนี่ยอีกสามตอนสุดท้ายถ้าให้ดูๆแล้วน่าจะ น่าจะ เชื่อมโยงกันแล้วล่ะน่าจะเป็นเรื่องของไอ้ Watcher แบบ เรื่อยๆแล้วแหละผมว่านะ ทรงเนี่ย โดยเฉพาะตอนเจ็ดกับแปดเนี่ยดูล่วงหน้าแล้วเนี่ย โอ้โหน่าจะจบที่ Watcher คนนี้แน่นอน ที่มันไปแทรกแซงนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนหน้าแล้วกันวันนี้ดูแค่ตอนเดียวแล้วกันเมื่อวานเหนื่อยวันนี้ก็พักผ่อนยังไม่ค่อยเพียงพออะไร ฝากกลุ่มไลน์ด้วยใครยังไม่ได้เข้าเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวถ้านัดดู ตอนหก เจ็ด แปดเดี๋ยวผมจะแจ้งในกลุ่มไลน์นะครับว่าดูวันไหนเวลาไหนอะไรยังไงครับค่อยๆดูแล้วกันเพราะว่ากระแสเรื่องนี้ ไม่ค่อยมีคนดูนะซีซั่นนี้นะดูเหมือนเงียบๆนะฮะ แบบคนรีวิวอะไรอย่างเงี้ยก็น้อยมากเลยนะไม่เห็นเลยอะ สงสัยคนไม่ค่อยดูดิสนีย์กันช่วงนี้ ฝากกลุ่มไลน์เข้ามาได้ด้วยนะครับเข้าได้ทุกคนคุณพีรอนบอกว่ารู้สึกว่าตอนหน้า The Watcher น่าจะโดนแน่ๆเพราะอีกสามคนน่าจะเป็นผู้พิพากษาตาม comic เหรออ๋อ ไอตุลาการสามหน้าเหรอ ที่เขาว่าว่ากันน่ะนะ เหรอ ผมเคยได้ยินนะแต่ผมไม่เคยตาม comic เลยเคยได้ยินอยู่ไอตุลาการสามหน้าอะไรอ่ะเฮ้ยแต่หน้าตามันเหมือน Watcher เลย นึกว่าเป็น Watcher คนอื่นอ๋อไม่ใช่เหรอเป็นตุลาการสามหน้า เดี๋ยวผมลอง search ดูก่อน บางทีข้อมูลตาม comic อะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้หรอกผมไม่เคยอ่าน comic เลย แน่เลยตุลาการสามหน้าเพราะว่าทรงมันใช่เลยใช่ไหมล่ะเพราะมีสามคนแต่ผมลอง search อินเทอร์เน็ตมันไม่ใช่หน้าตาแบบนี้ว่ะมันเป็นเหมือนคนเดียวกันอะไม่น่าใช่ว่ะ <laughs> แต่ว่าในจักรวาลของ What If อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะที่เราเห็นนะแต่ถ้าไป search ตุลาการสามหน้าของ Marvel จะเป็นคนเดียวกันแล้วก็เหมือนมีสามหน้าหนึ่งสองสามเนาะเหมือนจะเคยเห็นใน Eternal เปล่าวะเออจริงด้วยตุลาการสามหน้าเหมือนจะเคยเห็นในจักรวาล เอ็ม ซี ยู เห็นเป็นเห็นเป็นเหมือนแบบอยู่ในหนังเรื่องไหนวะอยู่ในหนังเรื่องทออ่ะเป็นรูปปั้นอ่ะข้างกำแพงทอ Love and Thunder ครับผมก็ว่าอยู่คุ้นๆว่ะแต่ว่าในจักรวาลการ์ตูนไม่รู้จะเป็นยังไงนะคงไม่ใช่มั้งถ้าเป็นตุลาการสามหน้าจะเป็นคนเดียวนะแล้วก็มีสามหน้าอันนี้คงไม่ใช่ว่ะไม่รู้ว่ายังไงวะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะน่าจะมีเฉลยน่าจะมีเฉลยขอบคุณคุณปีรอดมากครับเดี๋ยวเจอกันนะถ้าว่างๆก็เข้ามาคุยกันได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยที่เข้ามาทักทายกันเด้อเจอกันครับผมบ๊ายบายขอบคุณครับ